เอาล้วครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านไปชมวิถีชีวิตของกระเลียงคอยาวครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับาปางจ้างนะครับปางจ้างบ้านกระเลียงลุมมิดหมู่ที่2ตำบลแม่ยาวพะเองเชีงยงใหม่ครับก็เขาจะพาท่านเดินลัดเลาะ,ะนะครับจากลานลานจอดรถนะครับต่อไปด้านซ้ายมือก็จะเป็นบริการท่องเที่ยว รถ a t ทนะฮะก็เขาจะเดินทะลุลานตรงนี้ไปชมหมู่บ้านเรียงคอยาวก็ท่านสามารถมาท่องเที่ยวนัลนลวกบ็บริการรถ A t ทได้นะครับขับไปชมธรรมชาติไตนะครับตรงลานตรงในชมชนนี้นะก็เป็นบริเวณเส่งเสริมการท่องเที่ยวครับตรงนี้ครับ เป็นรถ ATV นะครับสามารถมาใช้บริการได้นะได้ท่านมีโอกาสมาเข้าเกี่ยวที่บ้านกะเลียงลงมิดนี้ก็อ่ก็เ,กเป็นสนามรถ ATV นะครับท่านก็สามารถมาได้มาเจ้ารถ ATV ได้นะครับมาขับเล่นกับครอบครัวได้นะครับนี่จะเป็นบริเวณลาน เบิร์นก็นได้จับชนเผาเกะเลียงคอยาวไว้ใกล้ๆนี่ครับฮะเราจะพาท่านเดินเข้าไปชมสน้อยนะครับทีนี้คือลานรถเอทีวีนะฮะนะครับ้ารสมัครฝึกขับรถเอทีวีนี้ได้นะครับก็เป็นการท่องเที่ยว เขาจะเข้าไปดูชุมชนเ,เรื่องเขายาวนะฮะด้านหน้านี่ครับที่เห็นนี่นะครับก็จะมีพี่นอ้องกระเลงเขายาวนะครับมาตั้งมาเรือนอาศัส่อยู่นี่ก็ประมาณห้าหกหลังคาเรือนนะครับ เดินไปสม้อยนะครับเป็นชุมชนเล็กๆนะครับของปี่น้องเรียงคอยาวเข้าไปด้านในนะครับ Voilà, qui va se faire passer pour une femme girafe, assez vous à côté d'elle. Oui, vous savez, c'est une très 35 ans. 35 ans. 35 ans, elle est jeune. Là. Oui, elle, jeune elle en quel est jeune. Ah, ça fait 8 ans qu'elle est qu en Thaïlande. Oui. Parce que elle vient oui. ici parce que comme elle sait qu'en Thaïlande, oui. dans ce village, il y a beaucoup de touristes qui viennent. ผมใช้ลอง l กติแต่ผม l ม่ e ราบว่าแล้วเราไม่ได้ l บกั e เพราะสกแต่ละั่วคราวเนี่ยแต่เราคบก m นสักเท่าไหร่ครับครั้งๆละเท่าไหร่คั้งละดูที่คนได้เท่าไหร่เขาใส่กี่คนฮะคนได้เท่าไหร่เขาใส่ ว่าใช่ต้องจ่ายเงินอะจ่ายจ่ายเงินให้คนทําอะพอเขาทยที่สองพาสองพาสองสองพาสองจ้างจ้างมาทำนะอีฟูปี้ลาเปลาเพอร์เซนที่วิงทำงานเพื่อ2,200ดอลลาร์ดังนั้นทำให้600เพราะส่วนการค้าที่8080ดอลลาร์เกือบจะทำแต่ทุกอย่าง Les choses à papa. C'est ça. Ok. J'ai à lui poser. C'est douloureux. Il douloureux Au début, ça fait mal Après ça, elle s'habitue. Ok. Et ouais. les jambes Et pourquoi les jambes bah, C'est pour euh, balancer. C'est plus, plus joli, quoi. En haut aussi, en bas aussi, c'est fait joli quoi. Comme nous on porte des montres, la bague, les oreilles, ça fait des accessoires pour dire qu'elle est riche et pour se permettre de sauver ces choses là. Oh my god Mais un lien, un enfant un Elle a un enfant, un garçon, un garçon. อายุ10เปแล้วคะอาส่ง่งลู18ปแล้วยนยูปอะมายูปอม้าลูกชายเขาอยู่ในกัมพูชาเพราะว่าเด็กๆที่ไปท่องเที่ยวที่กัมพูชาโอเครับพูนาค่ะกัมพูนาพวกกัมพู่าคุบ้านทาวนนี่กะอยู่ไหนอยู่ไหนบ้าน่นอยอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะบ้านด้ตอยู่ไหน บ้านจริงๆก็อยู่พม่าพม่าน่ะยู่นี่เหมือนหรือยังว่าเก้าปีแล้วเก้าปีแล้วกันมีลูกมีครอบครัวนี่หมดละ่ะอ่สามสิบอะไรสามสิบหก ามสิบรตรงแต่งลแต่งลแล้วยูบ้านนี่หลังนี่คนหลังคานวิบเรตัววิเนทงาบานนี่ยรว่มเซลล์วลาเซ์ในอะไรเยอะอโอเคมีมีมาอยู่ไดกี่ปีแล้วครับมาอยู่เมืองไทยเนี่ยกี่ปีแล้วสาปีกว่าฮะอ่าเซว้งเปดแปปีอแปดเดย์ไม่ใช่มาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วสี่ปี

มานั่อย่างนะมามาเคี้ยวอ้ยครับดครับอุยยยาบายดีเนาะสบายดีสบาดีชบาดีแล้วบาคน่เป็นคนรเา c'est un autre tribu montagnarde, c'est les Aka. Il y a des Blancs. Okay. D'origine okay. tibéto-birmane. Okay. Ça, c'est Aka. Hein? Okay. Parce que Aka, H-A. Aka. Et bien sûr, quand on est. De... Aka. AK. AK. AK, AK. AK. Et est des femmes. Euh, Yao. <laughs> Canada. Euh, Canada Canada dame. Là, Voilà les akas sont là, hein. les akas, la belle la dame. C'est notre but, hein. c'est pas le même. Là. Et là-bas c'est oh, la, la femme Yao, là-bas. C'est vrai, c'est toi, En costume. Et ça c'est le costume de la dame. Ça c'est pour mâcher euh, la règle. Merci. En passant, vous avez êtes la dame, c'est la femme Aka, en costume de parade de fête, Yaka Yaka, et là-bas c'est la femme Yao, d'origine chinoise, en costume de fête, très jolie.

Mwen a lè lè, lè lè, lè lè, lè lè fankap, a lè lè, mwen a miyon, a nyoutre kap, a kato, si mwen a nyoutre kap.

No, okay. no, Lên xem cắm Lên xem xem cắm